สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนสาธิตปทุม วันนี้ดิฉันได้รับบทเป็นคุณครูเห็นแต่งตัวอย่างนี้ไม่ใช่พนักงานจับหมานะคะเป็นครูชื่อคุณครูน้ำว้า เปิดเทอมวันแรกมาดูกันสิว่าจะมีใครมาเรียนบ้างคะเชิญพบกับนักเรียนคนแรกเลยค่ะ
เฮ้ยครู
แค่ใบยกใบยกมืออย่างนี้ได้ไง
ทำไมอ่ะครู
ต้องสวัสดีสิ
โอเดียวเขาไม่เคยสอนอ่ะครู
ดูครู
มาโรงเรียนก็ตั้งใจสอนนะครู
มาโรงเรียนก็ตั้งใจฟังนะ เฮ้ยฉันต่างหากที่สอนคุณให้ดูครู และนี่อะไรเนี่ยใส่เสื้อไม่เรียบร้อยเลยเอาเสื้อใส่ในกางเกง
อ๋อเอาจะกันในกางเกงน้องก็ไม่บอก
โอ้ยจะเบื่อเด็กสมัยนี้จริงๆถ้าจะจะสอนยาก แค่เสื้อหายไปไหน
อยู่ในกางเกงนะครู
เอาไปไว้เลยตรงนั้น
นี่ครูบอกว่าอะไรนะ
เอาเสื้อใส่ในกางเกง
อ๋อ
แบบครู
อ๋อ ในกางเกงแบบครูเขาไม่ได้เรียกว่าเอาเสื้อกันในกางเกงเขาเรียกว่าเอากระโปรงทับเสื้อ
จำไว้คติครู เรียนดีมีวินัยฝ่ายศึกษาเพื่ออนาคต คติอะไร
จะพบไม่โดนไม่ครูแต่ถ้าทดสอบได้เสียงสายหนึ่งไกลครูแต่ เจอที่ไหนเอ๊ะแน่นะครู
แค่พูดจะแสบท้องน้อยเลยนะไปไปไปยืนรอตรงนู้น เชิญพบกับนักเรียนคนต่อไปเลยค่ะ นี่เป็นนักเรียนหรือเป็นแดนเซอร์
นักเรียนสิคะครู
และนี่อะไรเดี๋ยวพบอะไรมา
ถ่ายคลิปค่ะครู ครูรู้จักคะครู
รู้จักแต่สมัยฉันเอาไว้ดื่มน้ำกินไม่ใช่เอามาทาปากแดงขนาดนี้ ไหนลองสวัสดีใหม่สิ
สวัสดีค่ะคร
แฮ่ยังยังจะสวัสดีอย่างนี้อีกไปไปไปยืนรอตรงนู้น เชิญพบกับนักเรียนต่อไปเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โอ้เขามาโรงเรียนเขารู้จักสวัสดีภูแหมถอนสายบัวซะด้วยถอนสายบัวขนาดนี้ไปถอนสายยางเลยไหมคะคุณอ๋อชื่ออะไรนะสวัสดีจ้ะว่าแต่ชื่ออะไรจ๊ะอายอายไม่ต้องอายบอกมาเลยว่าชื่ออะไรอายอายไม่ต้องอายบอกมาเลยว่าชื่ออะไรแฮ่ปิดอยู่นั่นแหละเป็นคนหรือเป็นมอเตอร์ไซค์ถามว่าชื่ออะไร
ใครก็ได้
เอามาเรียก
เอาแบบว่าสวัสดีค่ะ
เอาปากซอย
เอากลางวันเอาสวัสดีค่ะ
เอากลางวัน
เอาวัน
เฮ้ยถามชื่อที่ลีลาจริงๆถามว่าชื่ออะไร
ชื่อน้องแพมค่ะ
อ๋อน้องพามว่าแต่นามสกุลล่ะ
เอ๋ยพอสอทอหอเรือสระชอทอหอยอเด็กรอ
นะอะไร
นะคะ
แฮ่สั้นเชียวไปไปไปยืนรอตรงนู้นเชิญพบกับนักเรียนคนต่อไปเลยค่ะอย่าอ้าปากแดงเกินไปเธอไม่ได้บอกอยู่นี่เลยแม่มาทำอะไรเนี่ย
มาเรียนหนังสือจ้า
แล้วจะเรียนได้ไหมเคยเรียนมาหรือเปล่า
เคยเรียนมาจ้า
เคยเรียนมาที่ไหน
ที่ ป ว
ย่อมาจาก
ทั้งวันจ้า
ชื่อนี่จริงๆเลยว่าแต่ชื่ออะไร
อุ้ยเขิน
ไม่ต้องเขินบอกมาเลยว่าชื่ออะไร
อุ้ยเขิน
ไม่ต้องเขิ บอกมาเลยว่าชื่ออะไร
อุ้ยเขิน
ไม่ต้องเขินบอกมาเลยว่าชื่ออะไร
เนี่ยชื่อเด็กชายอุ้ยเขิน
อ๋อ ขอโทษเด็กชายอุ้ยเขินว่าแต่นามสกุลล่ะ
ถามอีกแล้ว
ยังไม่ได้ถามถามแต่ชื่อเด็กชายอุ้ยเขินนามสกุลอะไร
ถามอีกแล้ว
ยังไม่ได้ถามถามแต่ชื่อเด็กชายอุ้ยเขินนามสกุลอะไร
ถามอีกแล้ว
อ๋อเดี๋ยวปั๊บ
ผมเนี่ยชื่อเด็กชายอุ้ยเขินนามสกุลถามอีกแล้ว
อืม
ไม่สอนจะไม่ฟังอีกแล้ว
สูงอยู่สูงต่ำอยู่ต่ำทั้งหมดจัดแถว
ได้ยัง
ครับต่อไปจะเป็น